ครับโดยผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับเร่งขับเคลื่อนสร้างการรับรู้และการเข้าถึงการบริโภค 3 วิตามินครับเป็นการป้องกันพิการแต่กำเนิดเน้นหญิงวัยเจริญพันธุ์ครับ นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตประธานผู้ตรวจการแผ่นดินประชุมร่วมกับคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการจังหวัดนำร่องป้องกันและลดอัตราความพิการแต่กำเนิดจังหวัดเชียงรายครับ โดยมีนางภัทราวดีสุทธิธนากูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายให้การต้อนรับครับ ทั้งนี้ครับประเทศไทยมีเด็กพิการแต่กำเนิดนะครับมากกว่า 20,000 รายต่อปี มีจำนวนสะสมเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับโดยเฉพาะโรคปากแหว่งเพดานโหว่จึงได้ตระหนักถึงสิทธิของประชาชนด้านสาธารณสุขกำหนดให้รัฐนะครับต้องดำเนินการให้ประชาชนได้รับการบริการสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึงเสริมสร้างให้ประชาชนครับมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคครับ
ทางด้านประธานผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะกล่าวว่าเพื่อให้การดำเนินการครอบคลุมทั้งหญิงวัยเจริญพันธุ์และหญิงตั้งครรภ์จึงเน้นความต้องสำคัญค่ะของการรณรงค์สร้างความรู้และการเข้าถึงการบริโภค 3 วิตามิน คือวิตามินโฟลิก acid วิตามินเฟอโรโฟลิกค่ะก่อนการตั้งครรภ์และไตรเฟอร์ดีนขณะตั้งครรภ์ซึ่งสามารถลดปัญหาเด็กพิการแต่กำเนิดได้โดยเลือกจังหวัดเชียงรายนั้นเป็นจังหวัดนำร่องเนื่องจากประชาชนนั้นมีความแตกต่างในด้านของภาษาและวัฒนธรรมทำให้การสื่อสารค่อนข้างมีอุปสรรคและมีขีดจำกัดในการบริการเน้นกลุ่มเป้าหมายหญิงวัยเจริญพันธุ์อายุ 11 ปีขึ้นไปในสถานศึกษาและสถานประกอบการให้ทุกหน่วยงานเร่งทำการประชาสัมพันธ์ให้เห็นถึงความสำคัญค่ะในการบริโภควิตามินพร้อมทั้งเตรียมกำหนดให้เชียงรายนั้นเป็นจังหวัดนำร่องเป็นโมเดลขยายผลทั่วประเทศค่ะ